เพื่อนๆรู้ไหมว่า skin tone กับ skin undertone ไม่เหมือนกัน เราเพิ่งรู้ว่าคนเป็นผิวชั้นนอกแบบเงินใส่แล้วขับผิว ชอบขึ้นมาเป็นในส่วนของ skin undertone เกิดความสับสน warm tone หรือ cool tone ต้องสังเกตตัวเองนะผิวที่อยู่ผิวข้าง สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับตาลอีกแล้วนะคะวันนี้เราจะมาพูดถึงตัว skin ผิวของเรากันนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมว่า skin tone กับ skin undertone ไม่เหมือนกัน เนื่องจากว่าเราได้มีการสนใจเรื่อง skin undertone มานะทุกคนแล้วค่ะเนี้ยมันก็เกิดความสับสนว่าบางทีเราไป search มานะคะ แล้วเป็นแบบเดี๋ยว skin tone skin undertone อะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกสับสนงงงวย แล้วคราวเนี้ยเราก็เลยแบบไป search ใช่ไหมผลปรากฏคือเราเพิ่งรู้ว่าตัว skin tone กับ skin undertone ไม่เหมือนกันนั่นเอง นั่นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำคลิปนี้ขึ้นมากันนั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาฟังกันดูนะคะว่า 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง มาอย่างแรกนะคะ เรามาพูดในส่วนของ skin undertone กันก่อนนะคะ เนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมทุกคน เนื่องจากว่าตัว skin undertone นะคะ เป็น skin ที่เกิดจากกรรมพันธุ์ของเราเนี่ยทุกคน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่เกิดมาจากเราเนี่ยตั้งแต่เราแบบเกิดมาเลย เป็นสิ่งที่อยู่ในผิวของเรา ซึ่งมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงไปได้ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะสามารถแบ่งออกเป็น3 main หลักๆ ที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆเนาะ undertone แบบ warm แบบ cool tone แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็เป็น neutral นั่นเอง 3 ตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆจะแยกกันเนี่ยมันไม่ได้เกิดมาจากการที่ว่าเพื่อนๆบอกว่าคนนี้ผิวคล้ำก็เลยเป็นคน warm tone คนนี้ผิวขาวก็เลยเป็น cool tone อันนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆอันนี้ไม่เกี่ยวเลยนะ แต่ตัวเนี้ยเราจะรู้ได้คือจากเส้นเลือดนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะรู้ได้เลยว่าเพื่อนๆเป็นคนโทนไหนนั่นเอง ถ้ามีเส้นเลือดสีม่วงสีน้ำเงิน เพื่อนเป็นคนที่ผิวเป็น cool tone นะคะ ส่วนคน warm tone นะคะ ผิวเนี่ยตรงเส้นเลือดนะคะ เป็นสีเขียว หรือว่าเป็นสีเขียวอมน้ำตาลก็จะเป็นคน ที่มีผิวนะคะ undertone เนี่ยเป็น warm tone นั่นเองนะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะมีผิว undertone เป็นแบบ neutral นะคะ ก็จะมีผิวนะคะที่เป็นสีเส้นเลือดเนี่ยเป็นสีน้ำเงินอมเขียวนั่นเอง เราคิดว่าผิวของตาเนี่ยเป็นผิว neutral นะคะ ก็คือไปได้ทั้งโทน warm tone แล้วก็ cool tone นั่นเองนะ ถ้าเพื่อนๆแบบอยากรู้ว่าแบบตัวเอง feel ไหนโทนไหน ถ้าดูเส้นเลือดแล้วยังไม่ชัวร์ก็ให้เช็คอีก feel ก็ได้นะคะ แบบเวลาเราใช้เครื่องประดับนั่นเองนะ ถ้าใช้ได้ทั้งสองสีอย่างเงี้ย ก็จะเป็นทาง neutral ถ้าใช้ได้แค่สีเงิน ก็จะเป็นทาง cool tone ถ้าสีทองเป็นคน warm tone นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเบื้องต้นที่แบบไว้เช็คเนาะว่าเพื่อนๆเป็นคนโทนผิวแบบไหน ส่วนถัดมาเดี๋ยวเรามาพูดในส่วนของ skin tone กันบ้างดีกว่านะคะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราไป search หา skin tone อ่ะ มันชอบขึ้นมาเป็นในส่วนของ skin undertone ซะส่วนใหญ่นะทุกคน ขนาดเรา search เป็นภาษาต่างประเทศอะทุกคน มันก็ค่อนข้างจะแบบมีความแบบไปยุ่งเกี่ยวกับความ skin undertone เยอะอยู่เหมือนกันนะคะถามว่ามันขึ้นไหมมันมีข้อมูลนะทุกคน แต่ว่าต้องใช้เวลาในการอ่านในการเช็คข้อมูลกันอีกนิดนึงนั่นเองนะคะ แล้วเราก็สรุปมาคร่าวๆแบบให้ตัวเองเข้าใจแล้วก็เอามาพูดให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ก็คือตัว skin tone เนี่ยจะเป็น skin ผิวชั้นนอกของเรา คือชั้นจำพวกแบบผิวหนังกำพร้า epidermis อะไรอย่างนี้นะทุกคนเป็นผิวชั้นนอกแบบชั้นนอกอย่างเงี้ยที่เพื่อนๆเห็นอย่างนี้เลยนั่นเองนะคะ ที่เพื่อนๆมักจะบอกว่าผิวคนนี้คล้ำผิวคนนี้ดำขาวบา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 ซึ่งผิวพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้จากปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่างเช่นถ้าเราเนี่ยออกไปข้างนอกมากนะคะโดนแดดมาก ผิวเราก็จะคล้ำ ถ้าเราอยู่ในที่ร่มมาก ผิวเราก็จะขาว เพราะว่าตัวเม็ดสีเมลานินไม่ได้สร้างมากเกินไปนะคะทำให้ผิวของเราขาวนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเราออกไปโดนแดดเยอะ มันก็จะมีการที่ตัวเมลานินเนี่ยมันมีการสร้างเม็ดออกมาขึ้นเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้ผิวเราคล้ำขึ้นนั่นเอง ในส่วนของการจำแนกผิวแบ่งออกเป็นสามประเภทหลักๆ เป็นอย่างแรกคือ fair light ที่2นะคะคือ medium tan และแบบที่3นะคะคือ dark deep นั่นเองนะคะทุกคน จริงๆเนี่ยสาม main หลักเนี้ยมันจะใช้ในการแยกย่อยอีกทีนะคะว่า ตัวเพื่อนๆเนี่ยจะไปอยู่ในคล้ำแบบไหนขาวแบบไหน อะไรยังไงนะคะ เพื่อที่จะเอาไปแยกควบคู่กับการใช้กับตัว skin undertone นั่นเองนะ ถ้าเรามักจะเห็น main หลักๆ ที่เราเวลาไปเลือก รองพื้นหรืออะไรอย่างนี้นะ main หลักหรือว่าที่นอกจากรองพื้นก็คือแบบเวลาเราพูดถึงเนาะเราจะได้ยิน 6 สี main หลักๆเลยนะคะ 6 แบบเนาะก็จะมี fair skin นะคะ ซึ่ง fair skin เนี่ยเรามักจะเห็นในทางฝั่งยุโรปทางฝรั่งอะไรอย่างนี้เนาะผิวของเขาก็จะมีความผิวขาวนะคะแบบผิวงาช้าง porcelain นั่นเองนะคะ ที่จะมีความแบบผิวขาวแบบขาว นั่นเองนะทุกคนก็จะเป็นแบบเหมือนนางแบบในรูปนั่นเองนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นสีแบบ light tone นั่นเองนะคะ ซึ่ง light tone เนี่ยจะมีความขาว drop ลงมานิดนึงนะคะ เนื่องจากว่ามีการผสมผิวของเรานะคะ ให้มีความแบบพีชมากขึ้นชมพูอ่อนร่วมด้วย หรือเรามักจะเรียกกันนะคะ ก็จะเป็นขาวอมชมพู feel นั้นนั่นเองนะ เหมือนอย่างในแบบในรูป ส่วนแบบที่ 3 นะคะ ตัว medium tone นะคะ อันนี้ก็จะมีความแบบผิวขาวเหลืองนะทุกคน แล้วก็จะมีความทองไปถึงสีมะกอกอะไรเงี้ย ให้ความรู้สึก feel แบบอุ่นหรือเย็นอะไรเงี้ยนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้จะมีความคล้ายๆผิวโทนขาวเหลือง อันนี้ก็จะเป็นแบบที่ 3 นั่นเองนะคะ ที่เราพูดถึงก็ดูจากนางแบบเป็นตัวอย่างได้ ส่วนแบบที่ 4 นะคะ บอกตามตรงว่าเราเพิ่งรู้ว่า มีผิวโทนนี้ด้วย นั่นก็คือ olive tone มันจะเป็นผิวโทนสีมะกอก สีเขียว สีเหลืองอ่อนอะไรเงี้ย ซึ่ง เราบอกตามตรงว่าเราเพิ่งเคยได้ยินสีนี้เป็นครั้งแรก ทุกคนแบบเพิ่งมาเห็นข้อมูลอันเนี้ยตอนแบบ หาข้อมูลตอนที่เราแบบเริ่มสนใจแบบในการ แยกผิวสีผิวอะไรเงี้ยตอนนี้เลยจริงๆ ก็เลยทำให้เพิ่งรู้ว่ามีผิวโทนนี้นะคะ คนที่ผิวโทนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะคะ แบบที่ 5 เป็น tan skin นะคะ เป็นผิวที่ฝรั่งเขาชอบมากและอยาก เป็นเนาะเขาก็จะแบบไปตากแดดเยอะๆให้ผิวมัน tan ขึ้นคล้ำขึ้นนะคะ ซึ่งผิว tan เนี้ยจะใกล้เคียงกับความผิว deep ผิว dark อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าจะไม่ได้ถึงขั้นนั้นนั่นเองนะคะ ถ้าให้นับเนาะผิวเขาเนี่ยจะมีความ warm warm อุ่นๆนะทุกคนผิวเนี่ยจะมีความทองทองคาราเมลน้ำตาลน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนอย่างนางแบบในรูปนั่นเอง แบบที่6 dark skin นั่นเอง ผิว dark skin น้ำตาลเข้ม สีดำสนิท นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของผิว dark skin นะทุกคนยังสามารถแบ่งออกเป็น warm หรือ cool tone ก็ได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมาพูดถึงตัวนี้กันดีกว่ามานี้นะคะ ซึ่ง 6 ตัวเนี้ย 6 ประเภทนี้นะคะ เป็นแบบที่เรามักจะเห็นแล้วก็มีการพูดถึงกันค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะทุกคน มีใครแบบคุ้นๆบ้างไหม ในบรรดา 6 โทนนี้นะคะ คือเรารู้สึกว่าเราได้ยินเกือบทุกสี อาจจะมีตัว olive ที่แปลกใหม่สำหรับเรานิดหนึ่งนั่นเองนะทุกคน แล้วเพื่อนๆล่ะ มีตัวไหนที่เพิ่งมารู้จักหรือว่าเพิ่งมารู้จักเราบ้าง ลองคอมเมนต์หรือว่ามีใครรู้ก่อนหน้าแล้วรู้ลึกกว่านี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยเมาท์มอยกันก็ได้นะ นอกจากนี้นะจาก 6 ประเภท 6 แบบที่เรามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือตัว skin ผิวของเราอ่ะมันยังแยกได้หลายเฉดหลายแบบหลายโทนได้มากกว่านี้ มีชื่อเรียกเยอะมากกว่านี้อีกนะทุกคน เหมือนตารางที่เราขึ้นให้เพื่อนๆตอนนี้นะคะ ตัวเนี้ยคือมันจะแบบแยกย่อยไปอีกเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่าตัวนี้นะคะมันมีการเอาเชื่อมเข้าระหว่างตัว skin tone กับ skin undertone ควบคู่เข้าไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นจากในตารางเนาะมันจะมีเขียนทั้งคู่ warm neutral นะคะ เข้าไปนะคะ แล้วก็แบ่งแยกแยกแยกย่อยย่อยย่อยไปอีกเนาะว่า อันไหนอยู่ใน cool tone fair light อันไหนอยู่ใน warm tone fair light อันไหนอยู่ใน neutral tone คู่กับ fair light นั่นเองนะคะ ทั้งในส่วนของ vanilla cool beige แต่ว่าเพื่อนๆอ่ะผิวโทนไหนนะคะ ลองแบบไปใช้ตารางที่เราขึ้นเนี้ย แล้วดูได้นั่นเองนะทุกคนแบบลองกด stop แล้วก็เช็คดูนะคะว่าจากเส้นเลือดเอ้ยเราผิวโทนนี้จะใช้เครื่องประดับใช้ต่างหูตุ้มหู ใช้เครื่องประดับข้อมือแล้วแบบใช้โทนนี้โทนนี้ หรือว่าเวลาตากแดดแล้วเรามีความอะไร คือต้องสังเกตตัวเองนะ ว่าเวลาตากแดดแล้วแบบผิวเราโทนไหนรู้สึกว่าตากแดดออกมาแล้วแบบหน้าเป็นยังไงคล้ำแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องไปเช็คดูนะ ก็จะได้รู้ว่าเพื่อนๆอยู่ในโทนผิวไหนนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ ก็มาสรุปง่ายๆเลยนะทุกคนว่าตัว skin tone กับ skin undertone ต่างกันยังไงนั่นเอง skin tone นะคะก็คือตัวสีผิวที่อยู่ผิวข้างนอกของเราที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาตามปัจจัยการใช้ชีวิตของเรา ตากแดดเยอะคล้ำตากแดดน้อย ผิวสว่างขาวใสขึ้นอะไรอย่างนี้ ส่วนตัว skin undertone เป็น skin ที่เป็นผิวภายในของเราที่ติดมาตั้งแต่กรรมพันธุ์ตั้งแต่เกิดมาปุ๊บเพื่อนๆเป็นอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cool tone warm tone หรือว่า neutral นั่นเองนะคะ และ 2 ตัวนี้สามารถจับคู่กันนะคะ และสามารถเกิดสีผิวของเราที่มีเฉดที่เยอะมากกว่าที่เพื่อนๆคิด หรือว่าจากที่เพื่อนๆดูหรือว่ารู้จักใน 6 ประเภทที่เรามักจะพูดกันไปเป็นประจำได้นั่นเองนะคะ เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเฉดสีผิวของเรา มันเยอะขนาดนี้นั่นเองนะทุกคน แก มันเป็นอะไรที่ Amazing ว้าวมาก ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะทุกคนเป็นไงบ้างเข้าใจในส่วนของตัว Skin Tone กับ Skin Undertone เพิ่มมากขึ้นสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นั่นเองนะคะทุกคนเป็นยังไงบ้าง ชอบคลิปประมาณนี้ไหมแนวนี้ไหมนะคะ หรือยังไงอยากรู้อะไรยังไงหรือว่ามีอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นั่นเองนะคะ วันนี้ก็จะเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆ รอคลิปถัดไปของเราได้นั่นเองนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย